อันนี้ไม่เก่าอ่ะ
ใช่
อันนั้นอ่ะ
เมียใหม่
เออเมียเก่า สวยดี
ไหนเมียเก่า
อันนี้เมียใหม่เหรอ
เออ
เออกูนี่แหละเมียใหม่มัน
อันนี้ไม่เก่าอ่ะ
ใช่
อันนั้นอ่ะ
เมียใหม่
เออเมียเก่า สวยดี
ไหนเมียเก่า
อันนี้เมียใหม่เหรอ
เออ
เออกูนี่แหละเมียใหม่มัน
ลูกเห็นรูปแต่งงานของพ่อกับแม่ที่หัวเตียง
อืม
คำถามแรกที่ลูกถามพ่อคืออะไรลองฟังครับ
อันนี้ไม่เก่าอ่ะ
ใช่
อันนั้นอ่ะ
เมียใหม่
เออเมียเก่า สวยดี
ไหนเมียเก่า
อันนี้เมียใหม่เหรอ
เออ
เออกูนี่แหละเมียใหม่มัน
โอ้
คุณยศคุณเคยเจอแบบน้องฮาเล่ไหม
เออ
น้องฮาเล่สี่ขวบดูรูปแต่งงานที่หัวเตียงของพ่อกับแม่ แล้วก็ถามพ่อว่า ป๊านี่เมียเก่าเหรอ
เออในขณะที่คนอื่นหัวเราะกันอยู่พ่อเครียดอยู่เลยนะ
ถูก
พ่อเครียดแล้วนะ
นี่เมียเก่าเหรอแล้วก็ชี้ไปแล้วนี่คือเมียใหม่ใช่ไหม สภาพคือต่างกันมากเลย
ครับหลายคนเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
แล้วแม่ก็บอกว่าใช่ฉันคือเมียใหม่ใหม่หมดทั้งตัวเลยค่ะนี่น่ารักดีนะครับ